ฟ้ามืดมาอีกแล้วท่านผู้ชม ประมาณนี้ ไม้กระดานมา ทำสะพานเดิน
ท่วมเอาไปในบ้านเลย
แล้วของของเรายกขึ้นหมด เออ มันจะตกมาอีกอยู่ ในคลองมันก็ระบายไม่ออกอยู่แล้ว เออ มันสูงมันเต็ม ยังดียังมีชั้นสอง น้ำท่วมคลอง น้ำท่วมคลอง น้ำท่วมศาลา เหลืออีกอยู่ประมาณ50 เซนจะถึงตีน จะถึงพื้นศาลา ก็อีกประมาณเมตรหรือว่า เมตรกว่าๆจะถึงถนน แรงเริ่มหมด นั่น ได้มาแล้วสวยๆ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหม เต้นด้องแดงด้องแดง
Wow.
แล้วที่กว่านั้นไม่มี
สวยๆ ได้หลายตัวอยู่
เช็ดรถเนี่ย
เหรอ
ทำงานเนี่ยหมู่นี้ไม่เห็น
มัน ได้หลายตัวอยู่ สวยๆเลยอ่ะ
ใจไง โอ้แล้วฝนตกมันก็มีปลาขึ้นเหรอ
ได้ตัวอยู่ได้ตัวอยู่สวยๆ น้ำอยู่ใต้สันเขื่อน อยู่ใต้ประตูระบายน้ำ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ บรรยากาศคนหาปลาวันนี้น้ำท่วม
ปลาเข้าแล้ว
โอ้โหได้ปลาอยู่ดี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  ดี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 เดี๋ยวมันจะไม่อยู่อยู่ไหม
ปลาเริ่มเข้า
อยู่ปลาอยู่ ตัวเมื่อกี้หลุดเหรอหรือว่าตัวนี้ ได้มาแล้วค่ะปลาหนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่หลุด ตัวใหญ่หลุดแห นี่ได้แล้วไปละ เข้ากระชัง มาแอบดูกระชังปลาเขา มาแอบดูกระชังปลาเขาได้ไหมวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ เห็นไหมก็ได้อยู่ สวยอยู่นะได้หลายตัวอยู่ โอ้ สวยงาม